สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่กันที่บริเวณริมฝั่งโขงเมืองปากชมนะครับอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้เราพักที่รีสอร์ทตรงนี้เป็นโรงแรม บัวหลวงนคราซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยคือพักตรงเนี้ยพอเช่าเสร็จตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวเดินออกมาเราก็จะเจอวิวแม่น้ำโขงตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลยแม่น้ำโขงแล้วก็จะเอากล้องมาถ่ายรูปแม่น้ำโขงสวยๆแล้วก็ ถ่ายรูปดอกไม้ถ่ายรูปอะไรต่างๆที่อยู่เลาะเลียบริมฝั่งโขงนะครับ โรงแรมนี้เขาจัดได้ดีนะ <laughs> ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรแต่ว่าเขามีดอกไม้มีต้นไม้แล้วก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับผม ที่ชอบคือติดริมโขงนี่แหละคือได้ตื่นมาแต่เช้าเห็นโขงวันนี้เห็นหมอกอยู่นะเห็นไหมตรงนู้นหมอกกำลังลอยขึ้นนะฮะหมอกสายหมอกเลยเพราะว่า ฝนตกนะฝนก็เมื่อคืนนี้ฝนก็แบบอ่อยๆ เขาเรียกฝนรินนะฮะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับวันนี้เราจะมาเที่ยว เล่น <laughs> อยู่ที่เที่ยวเล่นกินนะฮะอยู่ที่เมืองริมฝั่งโขงเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นน่ารักแล้วก็ ไม่คึกคักเหมือนกับที่เชียงคานแต่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าเงียบๆไม่วุ่นวายอยากจะอยู่กับตัวเองอยากจะค้นหา สิ่งดีๆในตัวเองผมว่าเมืองนี้ตอบโจทย์มากทุกอย่างเลยเหมาะมากทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมืองนี้ให้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับผมหลับสบายมากหลับแบบว่า นะ คือไม่รู้สึกเลย <laughs> ตื่นมาอีกทีก็เช้าเลยนะครับผม เดินเล่นริมฝั่งโขงกันแล้วก็ไปหาของกินจากนั้นเราก็เที่ยว ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่เมืองริมฝั่งโขงเล็กๆตรงนี้นะฮะอำเภอปากชมจังหวัดเลยครับ เรากำลังเดินเล่นริมฝั่งโขงนะครับผมเดินกันเล่นๆริมฝั่งโขงกันเอาตรงนี้เขาปลูกผักกันด้วยริมโขงเห็นไหมมีพริกมีดอกแคต้นดอกแคนะฮะ ต้นกล้วยแล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นเรือประมงของชาวบ้านนะครับ เห็นสายหมอกอยู่นะนู่นตรงโค้งๆตรงนู้นน่ะ สายหมอกนะครับ สายหมอกที่ ริมฝั่งโขงฝั่งนู้นก็เป็นสปป.ลาวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักอีกที่หนึ่งชื่อว่าลองเบิ่ง นะครับ นี่ไงเรือประมง ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับท่าแล้วก็มีเรือหาปลากันนะครับ ครับผมตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านชมเพลินณปากชมนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงอำเภอปากชมจังหวัดเลย เรามากิน ชาเขียวเย็นๆหน่อยแล้วก็ข้าวกันที่ร้านนี้นะเป็นร้านที่รีวิวค่อนข้างดีนะเพราะว่าข้างหน้าเราน่าจะเป็นแม่น้ำโขงเป็นเลาะเลียบติดกับที่พักที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะฮะก็ บรรยากาศดีทำเลดีนะครับผมก็เป็นที่กินอีกที่หนึ่งที่ ของปากชมพูดง่ายๆนะครับผมมันมีกาแฟมีเครื่องดื่มมีอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ดื่มน้ำเย็นๆแล้วก็กินข้าวเติมพลังแล้วก็ค่อยไปเที่ยวกัน <laughs> นะฮะ ดูถุงย่าม ครับผมตอนนี้กะเพราเราที่สั่งไว้ก็มาเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นอาหารวันนี้ที่เติมพลังงานพร้อมกับชาเขียวมัทฉะนะครับผมมากินข้าวกัน ไปเติมพลังงานก่อนที่เราจะ เที่ยวแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับผมที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวชิมกะเพราเขาก่อน อร่อยอยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่ ครับผมเราเอามอไซค์มาจอดไว้ที่ด้าน ภูลำดวนนะเราจะขึ้นไปภูลำดวนโดยใช้รถนี่รถอีแต๊กขึ้นภูลำดวนนะครับ คันนี้ กับไอ้แหวง <laughs> ไอ้แหวงเป็นคนโซเฟอร์ครับขึ้นข้างหลังนี่นะไอ้แหวงเนาะ เราก็จะขึ้นรถอีแต๊กนะฮะเพื่อไปเที่ยวภูลำดวนกันนะครับ นี่นะฮะเราจะไปขึ้นไปเที่ยวหน่อยเสียงรถอาจจะ ดึงๆหน่อย เรากำลังเดินทาง นั่งรถอีแต๊กนะครับเพื่อขึ้นไปที่ภูลำดวน แบบรถแบบนี้รถไถเอาที่เอามาดัดแปลงนะครับผม ตอนนี้นะฮะรถอีแต๊กเรานะครับผม <laughs> ที่เรานั่งมานะฮะนี่มาถึงที่บริเวณ ภูลำดวนเรียบร้อยนะฮะนี่ในรถอีแต๊กที่เรานั่งกันมา <laughs> ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ธรรมดานะ บนภูลำดวนนี่เราก็จะเห็นแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็จุดถ่ายรูปเยอะนะว่าจริงๆแล้วเห็นไหมก็จะมีพวกชิงช้ามีอะไรให้คนมาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ เยอะน่ามานอนกลางเต็นท์อยู่นะ มานอนกลางเต็นท์น่าจะโอเคนะครับนี่มองไปเราจะเห็น แม่น้ำโขงที่โอ้โหตรงนี้สวยนะเดินไปดูตรงนี้ก่อน ลมอาจจะเข้าหน่อยนะฮะ นี่ตรงนี้ เห็นอันนี้เลยแหละนี่เห็นแม่น้ำโขงโค้งอันนี้อำเภอปากชมนะฮะจังหวัดเลยแล้วก็เทือกเขาสลับซับซ้อนฝั่งนี้ โซเฟอร์ร้อยแหวง <laughs> พาเราขึ้นมาเมื่อเช้านี่มีหมอกใช่ไหมครับ
ครับผม ครับมีหมอกเยอะเมื่อเช้าเนี่ยหมอกโอ้โหสวยจังเลย
ไอ้แหวงถ้ามานอนนี่ได้ไหม
ก็มานอนได้
เขาคิดยังไงนะ
ก็คิดหัวละ300
ต่อหัวเนาะ
มี ชุดนอนให้พร้อมเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
มาแต่ตัวกับเสื้อผ้า
มาแต่ตัวกับเสื้อผ้า <laughs> กับข้าวซื้อเอง
ใช่ไหม ซื้อกับข้าวมากินเองเนาะ
ครับผมอยากอะไรก็สั่งมาทานได้
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
จุดตรงไหนสวยสุดของภูลำดวน
ก็ มัน
60 องศา
360 องศามันสวยหมดครับ
อ๋อนี่เป็นสะพานไม้ไผ่หมดเลยเนาะ
ครับสะพานไม้ เนื้อแข็งครับไม้ประดู่
สะพานไม้เนื้อแข็ง เอาไม้ประดูไม่ใช่ไม้ไผ่
ครับ ไม่
สะพานร้อยชื่อสกายวอล์กคนจน
วันร้อยชื่อคือ50หมู่บ้านเนี่ยครับมาทำวันเดียวเสร็จเลยนะครับ
อ๋อร้อยชื่อนี่เหรอ
ครับ
แล้วทำไมต้องใช้ชื่อสกายวอล์กคนจนครับ
ก็เพราะว่ามันไม่มี เงินสนับสนุนมามีแต่ชาวบ้านทำกันเองครับ
อ๋อชาวบ้านช่วยกันเอง
ครับชาวบ้าน50หมู่บ้านครับมาช่วยกันทำวันเดียวเสร็จ
เก่งอ่ะ
<laughs>
เก่งมาก
หาไม้มาคนละ10 20ตัวมาก็ทำวันเดียวเลย
ถ้ามาปากชมนี่ต้องขึ้นมานี่เนาะ
<laughs> ครับผม
ภูลำดวนอะไรเป็น
ต้องมาเที่ยวภูลำดวนด้วยแล้วก็ พญานาคก็สร้างเสร็จที่ปีที่แล้วนี่ครับ
อ๋อองค์สวยๆนั่นนะเนาะ
ครับองค์สวยๆนะครับ
เห็นว่ามีถ้ำพญานาคด้วยอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ
ถ้ำพญานาคนี้ก็อยู่ตรงในนี่ครับ
ใน ใต้พระใต้พญานาคเหรอ
ครับใต้มันตรงไปนะครับมันจะมีร่องลึกอยู่
อ๋อล่องลึกแล้วก็สร้างพญานาคไว้ตรงนั้น
บางทีก็มีไอ้ บั้งไฟพญานาคขึ้นปีละดอกสองดอกอย่างนี้นะ
อ๋อก็มีอยู่เนาะ
มีอยู่แต่ว่าน้อยมันมีน้อยไม่เหมือนไอ้
นึกว่ามีเฉพาะ หนองคาย
หนองคายเขา
อ๋อ
หนองคายเขามันมี20 30ใช่ไหม
ของเราดอกสองดอก
ครับของเรามีแค่ดอกสอง
ช่วงที่เรามาเนี่ยมันจะเป็นเดือนมิถุนา
ครับ
ครับหมอกมาแล้ว
ครับหมอกเข้ามาแล้ว
แต่ถ้าสวยที่สุดน่าจะเป็นหน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาว
หน้าหนาวอันนี้มันฝนตกมันเลยมีหมอกหน่อย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ช่วง ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ค่อยมีนะ
อ๋อต้อง
2 วันแล้วนะที่มีมาเนี่ย
หน้า ใช่ไหม
ครับเมื่อวานนี้ก็คุ้มหมดเลย
แสดงว่าหน้าฝนเนี่ยเสี่ยงดวงเอาเอง
<laughs> เสี่ยงดวงเอาถ้าวันไหนฝนตกมันจะมีหมอกเลย
<laughs> แต่หน้าหนาวนี่เห็นทุกวัน อ๋อต้องรอฝนทั้งนั้นอ่ะ
ครับถ้าไม่มีฝนก็เป็นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ
อืม ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
ก็พอมีครับ
วันละคนสองคนนะหรือว่า
เมื่อวานนี้ก็มา10 กว่าคน
เมื่อวานนี้10 กว่าคน
ครับ วันนี้ก็
โหเสียงมาก
คนหนึ่ง
คนแรกก่อนผมคนแรกวันนี้
<laughs> คนแรก <laughs> ครับทยอยมาเรื่อย
<laughs> คนทยอยมาเรื่อยๆเนาะ แล้วคนที่ คือรถอีแต๊กก็ขยับเขาเรียกว่าอะไร
รถ
สลับกันมาใช่ไหมฮะ
สลับขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เอาจะมีรถอีแต๊กที่สลับกันขึ้นมา
ขึ้นมาอีแต๊กอย่างเดียวครับเพราะรถอื่นเขาไม่ให้ขึ้น
อ๋อ รถอื่นก็ขึ้นไม่ได้เพราะทางมันไม่ดีนะอันตราย
ทางไม่ค่อยดีครับ
อ๋อเจ้าของที่ชื่อลำดวน
ครับชื่อลำดวนก็เลยทีแรกก็
ก็เลย ภูก็คือจากภูเขาใช่ไหมครับ
เป็นภูไอ ปกติมันจะเรียกไอภูซำทอง
ภูซำทอง
ครับ
แล้ว
แล้วทีนี้ ได้มาตั้งว่าลำดวนลำดวนก็เลยเอาลำดวนว่ามัน
<laughs> ง่ายดี
ชื่อมันง่ายดี
เอาเป็นชื่อเจ้าของภูนี้
<laughs> ครับ
แล้วเขาเปิดให้เช่าด้วยไงครับหรือให้เปิดให้
คือว่าไอ้ช่วงนี้ก็ นายขอ
อ๋อนายขอ นี่เรากำลังเดินอยู่ที่สกายวอล์คคนจนนะครับอำเภอปากชมจังหวัดเลยกับ ภูลำดวนนะฮะภูลำดวน ดูดิเขาทำสะพานไม้แข็งแรงมากนะฮะ ไอ้นี่เขาเขียนไว้อะไรนะสะพานรักนะฮะ จะมีคำตลอดเลยอ่ะ
อ่า ครับนี่ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยครับเขาเขียนป้ายติดไว้
ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
เขียนป้ายติดไว้นะครับ ไม่ธรรมดาแน่ๆคนที่เนี่ย
เป็นซ่องนี้มันคือหมู่บ้านนี้ทำหมู่บ้านนี้ทำ
แต่ละช่องแต่ละล็อก
ครับแต่ละล็อกก็เขียนชื่อหมู่บ้านไว้
เป็น โอ้โหดูตรงนี้ซะก่อน อันนี้คล้ายๆหอชมดาวเลย <laughs> โอ้ดูลวดลายไม้เห็นไหมสวยมากเลย
นี่สกายวอล์ก
อันนี้ก็เรียกสกายวอล์ก
สกายวอล์กคนจน
สกายวอล์กคนจนนะ
<laughs>
โอ้เห็นวิวสุดลูกหูลูกตาเลย
ครับ
อันนี้คือแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงอันนี้อำเภอปากชมอัน
อำเภอปากชม
นั้นลาวสปป.ลาวครับ
ลาวชื่อแขวนอะไรครับ
ก็ อันนี้มันขึ้นกับไอ้ บ้านวังเนาะ
บ้านวัง
แต่ว่าเกาะทรายนี้คือว่า เป็นของลาว
เป็นของลาวเกาะเป็นของลาวหมดเลยฮะ
ครับเป็นของลาวหมดแต่ก่อนก็เป็นของไทยนี่แหละแต่ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาว่าเป็นของลาวหมดเขาให้เราแค่3 เมตรออกจากไอ้น้ำไป
ให้แค่3 เมตรที่เหลือเป็นของสปป.ลาวหมด
ครับเขาว่า ใช่เขาก็ว่างั้นแหละแต่ผม ได้ เขาพูดกันว่างั้นก็เลย
ก็เลย
พูดตามเขา
<laughs> พูดตามเขาเนาะ แล้วเราไปหากินได้ไหมไปหาปลาหาอะไรได้ไหมครับ
<laughs> ก็ได้ครับ แต่เราไม่ต้องขึ้นฝั่ง
อ๋อไม่ต้องขึ้นฝั่ง
ครับเราขี่เรือไปหาปูหาปลาอยู่ตามแม่น้ำโขงนี้ได้อยู่
มาคนเดียวเราก็เที่ยวได้นะฮะเพราะว่าจะมี ไอ้แหวงหรือว่าโซเฟอร์เนี่ยที่สลับกันมาดูแลนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับผม
อาจจะอยู่ข้างล่างแล้วก็พาเราขับรถอีแต๊กขึ้นมาแล้วก็มาเดินชมสกายวอล์กจุดถ่ายรูปเยอะมากบอกเลยว่า ถ้าเดินไปมีแต่จุดถ่ายรูปอะเป็นชั่วโมงอะอยู่บนนี้นะฮะเพราะตอนแรกจะกะจะขึ้นมาแป๊บเดียวแต่ว่าเห็นจุดถ่ายรูปแล้วแบบ โค้ง360 องศาคุ้มมากเลย คุ้มมากๆเลยขึ้นมาบนนี้ยิ่งหน้าหนาวนะโอ้โหหน้าหนาวคนน่าจะเยอะนะแบ่งเนาะ
ครับเยอะครับ
คงไม่มีที่ เต็มเขามานอนกลางเต็นท์ตรงนี้เนาะ
อ่าครับนอนกลางเต็นท์ตรงที่จอดรถนะครับ
ที่จอดรถก็จะมีที่กางเต็นท์นะครับผม แล้วก็ที่ประทับใจคือไอ้แหวงถ่ายรูปให้เรานะ <laughs> เพราะว่ามาคนเดียวไม่มีใครถ่ายรูปให้นี่ข้างหลังเรา
ถ้า
เห็นไหม
ภาพตรงนี้นะ
จะเป็นตัว
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปก่อนนะ
หันหน้ามาหน่อยครับ
เราเดินกันมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นสกายวอล์กนะฮะ โอ้ตรงนี้น่าจะสวยสุดแล้วมั้งเนี่ย ที่ภูลำดวนนะครับมีต้นไม้แห้งหนึ่งต้นอยู่แล้วก็ ตรงนี้สวยนะฮะ จะเห็นแม่น้ำโขง360องศาเลย ตรงนี้นะเราจะเห็นแม่น้ำโขงตั้งแต่ไหลมาฝั่งนู้นอ่ะ หุยวิวนี้โอเคนะฮะ วิวนี้โอเคมาก มาช่วงเย็นน่าจะสวยช่วงดวงอาทิตย์ตกฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มาช่วงเย็นน่าจะสวยนะครับ นี่ดูดิดูแม่น้ำโขงนะครับ เป็นเกาะเป็นแก่ง
อ่า
เราก็เดินอยู่บริเวณสกายวอล์กคนจนนะฮะ ภูลำดวนอำเภอปากชมจังหวัดเลย ปากชมก็จะเป็นชื่อแม่น้ำชมที่ไหลออกสู่แม่น้ำโขงนะที่นี่เรียกว่าปาก จุดถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็สวยมาก หน้าหนาวนี้เนี่ยรับรองที่นี่เหมาะเป็นที่เที่ยวเลยนะฮะเปิดมานานยังครับพี่
ก็สาม
พี่ก็บอกว่าเปิดมา3 ปีแล้ว3 ปีแล้วนะฮะอันนี้เป็นปีที่4ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นของชุมชนนะรู้สึกนะฮะชุมชนดูแลกันเองใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นของชุมชนครับชุมชนดูแลกันเองดีมากแล้วก็ ไม่ไกลจากตัวปากชมนะ ถ้ามาเที่ยวปากชมเนี่ย อันนี้เป็นนาขั้นบันไดใช่ไหม
ครับผม
อันนี้
เป็นนา
ต้นกระโดนไหม
ครับ
กระโดนไหมก่อน
กระโดน
ต้นกระโดนนะครับ
กระโดนที่เที่ยวปากชมก็มีไปดูไอ้พญานาคแล้วก็
พญานาคริมโขง
ริมโขงก็ถ้าอยากขึ้นภูค้องก็น้องภูกระดึงก็ต้องเดินขึ้นไป3 กิโลครับ
ภูของเดินเอง3 กิโล
ครับขึ้นไปบนนั้นนะตรงนั้นนะครับ
โอ้ ไม่ไหวแล้วต้องห่อน้ำไปกินด้วย
ตรงที่ ตรงที่เห็นนะ
อ๋อมีภูค้องด้วย
ครับภูค้องมีสน
สวยไหม
ไอ้สามยอดอ่ะ
อ๋อมีสน3 ยอด
ครับสวย ขึ้นไปข้างบนจะ
จะสวยเนาะ
เห็นหมดเลยยิ่งสวยครับ
แล้วก็ภูลำดวนมี3 ที่เองเหรอ
ภูลำดวนครับมี
ภู ลำดวนพญานาคภูค้อง
ครับ ครับภูค้อง
3 ที่เอง
ครับมีสามที่
โอ้เดินมาตรงนี้สวยนะฮะ จะเป็นจุดถ่ายรูปไอ้กลมๆเนี่ยคล้ายๆหอคอยเนี่ย3จุดด้วยกันนะฮะให้เราเดินมาถ่ายรูปอ่ะ ถือว่าเก่งนะ
คุณแพร
คนอะไรนะ
คุณแพร
ชุมแพ คือนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันเยอะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็พี่แหวงก็จะรับนักท่องเที่ยวขึ้นมา
เอาภูลำดวนไหม
ตรงนี้เป็นป้ายนี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวให้ ไอ้แหวงถ่ายรูปให้เรา ใช้คุ้มมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากที่เราขี่อีแต๊กขึ้นมานะฮะกับไอ้แหวงพาเราเที่ยวเราถ่ายรูปโอ้โหแบบว่าเยอะมากนะไอ้แหวงถ่ายรูปให้เรานะฮะจุดถ่ายรูปเยอะมากบอกเลยว่าแถบนี้นะไอ้ภูลำดวนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะฮะขึ้นเวลาลงก็ลงด้วยอีแต๊ก <laughs> ขึ้นมาก็ขึ้นด้วยอีแต๊กทางนี่แบบว่าโอ้โหหวาดเสียวมากคนที่ ชอบลุยๆหน่อยแล้วลุยๆป่าเนี่ยภูนี้เหมาะมากนะครับยิ่งมานอนนะคนละ300โอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับไปเดี๋ยวเรา <laughs> ลงจากภูลำดวนนะครับผม หอบนั่นหอบนี่มาเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่อีแต๊กคันนี้ รถอีแต๊กนะครับที่เราขึ้นมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ขาขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้นั่งข้างหน้าขาขึ้นนี่นะจะได้บรรยากาศกว่า ขาขึ้นนั่งหน้านะครับผมส่วนขาลงเนี่ยนั่งข้างหลังจะปลอดภัยขาขึ้นเนี่ยก็นั่งตรงนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นของคนขับเป็นรถไถเดินตามที่ดัดแปลงมานะรถไถเดินตามที่ดัดแปลงมา อันนี้ผมต้องนั่งหลังเนาะ
ไฟไม่พอไฟหมดเมื่อคืนนี้ใช้ไฟเยอะ
ตอนนี้เราลงมาแล้วนะฮะ
ครับ
กับไอ้แหวง คือถ้าเราจะขึ้นเนี่ยเขาจะคิดหัวละ60เนาะ
ครับ
มาเป็นเยอะ
ถ้ามาเป็น6 คนปกติเต็ม6 คนก็คนละ60 บาท
ๆอ่า
ถ้ามาคน
ครับ
สองคนนี้ก็ต้อง
ก็ต้องเหมาขึ้นไป
เหมาขึ้น
แล้วแต่ตกลงกันนะ
แล้วแต่ตกลงกันได้
ก็มี 120 200แล้วแต่จะให้ดีกว่าแล้วแต่ตกลงกัน
ครับ ครับแล้วแต่จะตกลงกัน
<laughs> ถ้าไอ้แหวงถ้าพิเศษถ้าจะไปกับไอ้แหวงพิเศษนะไอ้แหวงบอกเบอร์หน่อยมาโทรหาไอ้แหวงได้ผมก็โทรหาไอ้แหวงนะครับ
<laughs> นี่ไงเบอร์โทร
เบอร์โทรไอ้แหวงมีเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะฮะศูนย์อะไร ศูนย์
0645921367
ครับผม
ครับ
ก็โทรมาได้เนาะ
ครับผม
มาจอดรถปุ๊บแล้วก็
จอดรถติดต่อได้ฮะ
ขึ้นไปข้างบนถ้ามาคนเดียวจะแพงหน่อย
ตามเบอร์นี้ ครับถ้ามาคนเดียวก็ว่ากันคุยกัน
ประมาณ คุยกัน
ครับ
ถ้ามาหลายคนก็คนละ60 บาท
ครับ
นะครับผม เดี๋ยวไอ้แหวงจะพาเราไปหาปลาต่อที่ริมแม่น้ำโขงนะครับเสร็จจากนี้นี่ไอ้แหวงรับโทรศัพท์เดี๋ยวจะพาเราไปดูวิถีชีวิต
แล้ว ฮะ ว่ากำลังมารุมแพ้เราคนให้อัน
คนปากชม นะครับผมไป